เข้าสู่การตื่นรู้ การแยกห่างออกจากกันนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดพวกเขาให้หวนกลับคืนมาใกล้ชิดกันใหม่อีกครั้ง รูปแบบคลื่นของจิตสำนึก วิญญาณของพวกคุณกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่ ซึ่งมันก็มีความปรารถนาเป็นของตัวมันเองอยู่เหมือนกัน คือมันต้องการรู้จักตัวมันเองให้มากที่สุด ซึ่งการที่จะตอบคำถามที่มีมาช้านานที่ว่าข้าคือใคร นี้ให้ได้นั้น มันก็จะต้องรู้จักตัวมันเองซะก่อน ซึ่งวิธีการที่มันใช้เพื่อให้รู้จักตัวมันเองนั้นมีอยู่ 3 วิธีด้วยกัน คือ 1. มีประสบการณ์ 2. ขยายตัว และ 3. แสดงออกมา จิตวิญญาณของพวกคุณต้องการที่จะมีประสบการณ์ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะรู้จักตัวเองได้หากปราศจากประสบการณ์ เพราะฉะนั้นมันจึงได้มอบของขวัญให้กับตัวเอง ด้วยการมีประสบการณ์หลากหลาย และมันก็ยังต้องการที่จะขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย เพราะความสุขของวิญญาณก็คือการขยายตัว และเพราะการทำอะไรที่ตรงข้ามกันมันไม่เวิร์ก และส่วนของการอยู่นิ่งๆเฉยๆ ก็รังแต่จะทำให้ระเบิดตายสักวันหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันหรือก็คือพวกคุณก็เลยชอบที่จะขยายตัว และมันก็ยังชอบที่จะแสดงความสุขเหล่านั้นออกมาอีกด้วย เพื่อที่จะได้รู้จักกับความสุขในตัวเองอันนั้น เพราะว่าถ้าไม่ได้แสดงมันออกมา มันก็ยังจะไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงได้ ดังนั้นจิตวิญญาณของพวกคุณจึงชอบที่จะแสดงออก ด้วยการร้องเพลง ด้วยการเล่นดนตรี ด้วยการเขียนหนังสือ ด้วยการทำงาน ด้วยการมีสัมพันธภาพที่เลวร้าย ด้วยการมีปัญหาสุขภาพ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นการแสดงออกทั้งสิ้น และนี่ก็คือสิ่งที่วิญญาณของพวกคุณชอบทำกัน มันมีส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของพวกคุณเองที่พวกคุณรู้จักกันดี ซึ่งก็คือตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์โลกนี้ คือตัวตนส่วนที่กินความตระหนักรู้ของพวกคุณมากที่สุดอยู่ในตอนนี้ แต่มันก็เป็นตัวตนส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่ง ของบทเพลงแห่งการมีประสบการณ์ การขยายตัว การแสดงออกของจิตวิญญาณของพวกคุณเองด้วย ซึ่งเจ้าตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์นี้ มันก็มีจังหวะการร่ายรำและการปรารถนาเป็นตัวของมันเองแยกต่างหากอีกด้วย และมันก็มีวาระต่างๆที่เป็นของตัวมันเองมากมาย เพราะปกติแล้วมันจะไม่สามารถตระหนักรู้ถึงวิญญาณได้ และมันก็คิดว่ามันกำลังทำอะไรเองโดยลำพังด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงต้องคอยระวังตัวอย่างมาก และก็โดดเดี่ยวอย่างมากด้วย การจดจ่ออยู่แต่กับการมีชีวิตรอดเพียงเท่านั้นด้วย การเอาชีวิตรอดคือโปรแกรมเก่าของชาวเลมูเรีย เพราะว่าเมื่อพวกคุณลงมาเกิดในร่างกายที่เป็นเนื้อหนังบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะมีประสบการณ์ต่างๆแล้ว พวกคุณกลับพากันติดอยู่ในมิตินี้ เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่มันเป็นโปรแกรมที่เก่าแล้ว เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และการมีข้อจำกัดอย่างแท้จริง เพราะว่าจริงๆแล้วพวกคุณไม่ใช่เพียงแค่ต้องการมีชีวิตรอดเท่านั้น แต่พวกคุณต้องการที่จะมีชีวิตชีวาด้วย ส่วนความโหยหาสิ่งที่น่าพึงพอใจนั้นก็เป็นผลพวงมาจากโปรแกรมเก่าของชาวแอตแลนติสอีกด้วยเช่นเดียวกัน มันมีต้นกำเนิดมาจากศูนย์กลางแห่งความพึงพอใจที่ถูกใส่โปรแกรมเข้าไปให้กับทุกๆคน ทำไมนะหรือ ก็เพราะว่าพวกคุณจะได้สามารถใช้งานผู้คนได้อย่างหนัก เพื่อที่ในตอนค่ำของวันนั้น พวกเขาจะได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาพึงพอใจ เช่น ให้มีเซ็กส์เพียงเล็กน้อย ให้ดื่มแอลกอฮอล์เพียงเล็กน้อย ให้การยอมรับเพียงเล็กน้อย ให้อำนาจเพียงเล็กน้อย อะไรแบบนั้น เป็นต้น สิ่งเหล่านี้คือศูนย์กลางของพลังงานแห่งความสะดวกสบาย และคือศูนย์กลางพลังงานแห่งความพึงพอใจที่อยู่ในตัวพวกคุณ ซึ่งฉันอยากจะเห็นมนุษย์โลกทิ้งโปรแกรมแห่งความพึงพอใจ และโปรแกรมแห่งความสะดวกสบายของตัวเองไปเสีย เพราะว่าพวกคุณไม่จำเป็นต้องได้รับคุกกี้ในตอนค่ำของวันอีกต่อไปแล้ว น้ำตาลเป็นสิ่งที่วิเศษอย่างหนึ่งที่ถูกค้นพบ แต่ว่ามันก็มีอำนาจสะกดจิตแอบซ่อนอยู่ในตัวมันเองด้วย ฉันไม่ได้กำลังบอกว่าน้ำตาลเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ฉันกำลังจะบอกว่าน้ำตาลจะไปกระตุ้นให้อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวพวกคุณ ที่ทำให้พวกคุณคิดว่าตัวเองรู้สึกดี เกิดการทำงานขึ้นมา และพวกคุณก็มักจะเอาน้ำตาลให้เด็กๆกินด้วย ทำไมนะหรือ ก็เพื่อให้เด็กอยู่นิ่งๆ เงียบๆไง แม้ว่าจริงๆแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อเด็กเลย เพราะว่ามันจะทำให้เด็กอยู่ในอารมณ์คลุ้มคลั่ง เพราะว่าน้ำตาลมีฤทธิ์ เป็นสะกดจิตชนิดหนึ่ง ใช่แล้ว พวกคุณจะจดเอาไว้ก็ได้นะว่า ท่านอดามันทีนบอกว่าน้ำตาลคือยาสะกดจิตชนิดหนึ่ง ดังนั้นมนุษย์โลกจึงต้องการที่จะมีชีวิตรอด และต้องการที่จะได้รับความพึงพอใจ และความสะดวกสบาย และเพราะเหตุนี้เองมันจึงได้มีการควบคุมโดยใช้อำนาจ หรืออะไรทำนองนี้เกิดขึ้นตามมาด้วย เพราะว่ามนุษย์โลกชอบแบบนี้ มนุษย์โลกชอบให้อัตลักษณ์ของตัวเองที่มาจากตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณ ที่ได้แยกตัวเองออกมา แล้วจากนั้นก็พยายามที่จะสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วพยายามปกป้องอัตลักษณ์นั้นอย่างแข็งขัน ส่วนวิญญาณของพวกคุณนั้นกลับพยายามที่จะมีประสบการณ์ และพยายามที่จะขยายตัว พยายามที่จะแสดงตัวตนของมันออกมา ดังนั้นเมื่อตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณ พยายามที่จะปกป้องอัตลักษณ์ของตัวเองอยู่เช่นนี้แล้ว จึงทำให้การขยายตัว และการแสดงตัวตนออกมาของตัวมันเองเป็นไปได้ไม่เต็มที่นัก เพราะว่ามันต้องการที่จะจำกัดขอบเขต และสร้างขีดจำกัดของความเป็นตัวตนของมันขึ้นมา และมันแทบจะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่มาท้าทายอัตลักษณ์นี้ของมันด้วย แม้ว่าสิ่งที่มาท้าทายที่ว่านั้น จะเป็นไปเพื่อความสูงส่งดีงามของตัวมันเองก็ตาม วิญญาณของพวกคุณจะร่ายรำไปตามท่วงทำนองของมันไปเรื่อยๆ ส่วนตัวตนส่วนที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนั้น ก็จะทำกิจของมันไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่ทั้งสองส่วนนี้จะแยกตัวออกห่างจากกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็จะทำให้เกิดประสบการณ์ที่สวยสดงดงามขึ้นมาอย่างหนึ่ง เพราะว่าส่วนที่เป็นมนุษย์โลกก็จะจมดิ่งลงไปอยู่ในเส้นทางสำรวจของตัวมันเอง ส่วนที่เป็นวิญญาณนั้นก็จะสามารถขยายตัวได้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม การแยกห่างออกจากกันนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดพวกมันให้หวนกลับคืนมาใกล้ชิดกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นพอเวลาผ่านไปอีก พวกมันก็จะแยกห่างจากกันอีกเหมือนเดิม โดยที่ส่วนที่เป็นมนุษย์โลกก็จะจมดิ่งลงไปในประสบการณ์มากขึ้นอีกเหมือนเดิม และส่วนที่เป็นวิญญาณก็จะเดินหน้าเฉลิมฉลองให้กับตัวมันเองต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน มันจะมีการเดินหน้าและถอยหลังอยู่แบบนี้เป็นช่วงๆอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นการร่ายรำที่สวยสดงดงามของจิตวิญญาณของพวกคุณ ที่มีทั้งจังหวะของการมาอยู่ด้วยกัน แล้วแยกจากกันแล้วกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วแยกจากกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ส่วนที่เป็นวิญญาณและส่วนที่เป็นมนุษย์โลกก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในแบบที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งณจุดจุดหนึ่งพวกมันจะมาสัมผัสกันและไขว้กันเป็นรูปกากบาท แล้วจากนั้นจังหวะการร่ายรำของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะว่าแทนที่จะมีการแยกจากกันอีก พวกมันกลับจะถักทอเข้าด้วยกันแทนตลอดกาล ซึ่งจุดจุดแรกที่พวกมันเริ่มมาไขว้กันนั้น ถือเป็นจุดวิกฤตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะว่านี่คือจุดจุดปรับตั้งค่าศูนย์ใหม่ให้กับความตระหนักรู้ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกคุณได้ทิ้งจังหวะการร่ายรำเดิมของตัวเองไปจนหมดสิ้นแล้ว ซึ่งก็คือได้ทิ้งอดีตไปจนหมดแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกมันทั้งหมดจึงกลายไปเป็นประวัติศาสตร์ หรือกลายไปเป็นความทรงจำ หรือกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตไปนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้ทั้งส่วนของวิญญาณและส่วนของมนุษย์โลกได้ร่ายรำไปพร้อมๆกันแล้ว นี่คือสัญลักษณ์ที่พวกคุณหลายคนคุ้นเคยกันดี แต่พวกคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันหมายความว่าอย่างไร สัญลักษณ์นี้มันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยของพระเยซูแล้ว และหลายคนก็คิดว่ามันเป็นรูปปลา ซึ่งหมายถึงการที่พระเยซูเคยเป็นชาวประมงมาก่อน แต่ว่ามันไม่จริงเลยสักนิด เพราะว่าสัญลักษณ์นี้มันหมายถึงการที่คลื่นของมนุษย์โลกกับคลื่นของวิญญาณมาบรรจบกันในท้ายที่สุด คลื่นทั้งสองชุดนี้จากที่เคยแยกกันอยู่มาโดยตลอด บัดนี้พอเข้าสู่วิถีแห่งการตื่นรู้แล้ว พวกมันก็จะมาบรรจบกันในที่สุด มันเป็นการร่ายรำที่ดำเนินต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด และณจุดนี้มันก็ไม่ใช่การสิ้นสุดแต่อย่างใดด้วย มันเป็นแค่เพียงการมาบูรณาการเข้าด้วยกันเท่านั้นเอง มันคือการกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ซึ่งสัญลักษณ์ของจุดนี้ก็คือเครื่องหมายกากบาทนั่นเอง งั้นพระเยซูก็รู้เรื่องนี้ด้วยสิ แน่นอน เพราะว่าพระเยซูก็เคยอธิบายเรื่องนี้ให้กับสาวกของพระองค์และคนอื่นๆฟังด้วยแล้ว พระเยซูเคยใช้สัญลักษณ์นี้มาแล้วเพื่อหมายถึงการกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง และหมายถึงจังหวะการร่ายรำที่ในที่สุดแล้วก็ได้นำพามนุษย์และวิญญาณให้มาอยู่ด้วยกันจนได้ ซึ่งณจุดนี้ก็คือจุดที่พวกคุณกำลังอยู่ในตอนนี้ และเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับโลก และกับพวกคุณอยู่ในขณะนี้ และนับจากจุดตัดนี้เป็นต้นไป คลื่นทั้งสองชุดนี้จะไม่แยกจากกันอีกต่อไป ซึ่งจะทำให้พวกคุณกลายไปเป็นกายแห่งจิตสำนึกที่บริบูรณ์ ในการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับเรื่องความไม่สมดุลทางจิตที่ฉันเคยจัดขึ้น เรื่องสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือหัวใจสำคัญประเด็นหนึ่งในการอภิปรายของพวกเรา ซึ่งถ้ามนุษย์โลกคนใดมีความไม่สมดุลทางจิตเกิดขึ้น ก็จะมีรูปแบบของคลื่นทั้งสองชุดนี้ผิดปกติตามไปด้วย เพราะว่าพลังงานของมันจะไม่ค่อยราบเรียบและสมดุลเหมือนที่ควรจะเป็น เพราะเมื่อใดที่คลื่นของส่วนที่เป็นมนุษย์โลกเกิดความผิดปกติขึ้นมา อันเนื่องมาจากการได้รับผลกระทบจากปัจจัยต่างๆ เช่นความคิดเห็นและจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก คลื่นของวิญญาณของคนคนนั้นก็จะเกิดความผิดปกติตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งภายในระยะเวลาไม่นานนัก คลื่นทั้งสองชุดนี้ก็จะทิ้งห่างกันไปโดยสิ้นเชิง แล้วคลื่นมนุษย์โลกก็จะเข้าสู่สภาวะโรคจิต หรือป่วยทางจิต หรือวิกลจริต หรือมีบุคลิกภาพแปลกแยก หรือมีอาการอื่นๆ อันเนื่องมาจากความไม่สมดุลทางจิตดังกล่าวนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวกับจิตใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น แต่มันเป็นการสูญเสียจังหวะตามธรรมชาติของรูปแบบคลื่นของวิญญาณและของมนุษย์โลก ตอนทางเลือกเสรี เข้าสู่การตื่นรู้ แล้วอย่างนี้มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีอยู่จริงหรือเปล่า คำตอบคือไม่เลย ไม่แม้แต่นิดเดียว มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ใครล่ะที่เป็นผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ใครล่ะที่เป็นคนเลือกครอบครัวทางชีวภาพนี้มาให้กับพวกคุณ แล้วทักษะความชำนาญและพรสวรรค์ต่างๆของพวกคุณล่ะ มันมาได้อย่างไร ใช่ มันมาจากอิทธิพลของโหราศาสตร์หรือเปล่า หรือว่ามันมาจากพระเจ้ากันแน่ หรือว่ามันมาจากทวยเทพทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาพวกคุณอยู่ หรือว่ามันมาจากวิญญาณผู้นำทางของพวกคุณเองกันล่ะ หรือว่ามาจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณ หรือไม่ก็มาจากจิตวิญญาณต้นธาตุของพวกคุณ โน่นเลย หรือว่ามันเป็นแค่โชคชะตา หรือพรหมลิขิตธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง หรือจริงๆมันเป็นความโชคร้ายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ใครกันหนอที่เป็นผู้คอยควบคุมอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งคำตอบก็คือ มันก็แล้วแต่ คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณกำลังมีระดับจิตสำนึกอยู่ระดับไหนน่ะสิ เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณเองก็มีท่วงทำนองเพลงเป็นของตัวมันเองอยู่ คือมันจะไหลไปตามลำน้ำเรื่อยๆ เพื่อโต้คลื่นแห่งประสบการณ์ชีวิต มันจะประมาณว่ามันไม่ค่อยแคร์อะไรนัก เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังได้รับประสบการณ์ที่มันปรารถนาอยู่ และมันก็กำลังขยายตัว และกำลังแสดงออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วย แม้ว่าการแสดงออกดังกล่าวนั้นจะหมายถึงการที่พวกคุณจะต้องร้องคร่ำครวญด้วยความทุกข์ยากก็ตาม แต่จิตวิญญาณของพวกคุณก็ยังจะอยากมีประสบการณ์กับมัน และก็แสดงมันออกมาอยู่ต่อไป เช่นปัญหาด้านสุขภาพก็คือการแสดงออกอย่างหนึ่งด้วยนะ และวิญญาณของพวกคุณก็คือผู้ที่ยินยอมให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณด้วยนะ เพราะว่าพวกคุณจะต้องไม่ลืมว่าวิญญาณของพวกคุณนั้นมีความแตกต่างจากพวกคุณที่กำลังเป็นมนุษย์โลกอยู่นี้อย่างสิ้นเชิง ในด้านความต้องการ ความปรารถนา และแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าหรือ passion เพราะว่าตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณจะหมกมุ่นอยู่แต่กับการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอัตตาของตัวเอง และหมกมุ่นอยู่กับการเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่พวกคุณก็อยากจะพูดว่าก็ใช่น่ะสิ เพราะว่าฉันกำลังสร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาอยู่นี่ แต่นั่นมันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณจำนวนมากมายก่ายกองกำลังได้รับผลกระทบ และก็กำลังถูกสร้างขึ้นมาจากรูปแบบคลื่นของตัวตน ภาคที่เป็นวิญญาณของคุณเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงหมายความว่าพวกคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกนี้ ไม่ได้สร้างประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมามากสักเท่าไหร่เลย แล้วอย่างนี้มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีอยู่จริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าถ้ามนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงๆ แล้วล่ะก็ ชีวิตของพวกเขาก็คงจะแตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้วมนุษย์โลกก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่างอยู่แล้ว เช่น กรรม ศาสนา ลัทธิความเชื่อด้านจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ ความลังเลสงสัย ความกลัว ความรู้สึกผิด การทำตามอย่างกัน และระบบความเชื่อที่ล้าสมัยแล้วทั้งหลายเป็นต้น และแบบนี้จะเรียกว่ามนุษย์มีทางเลือกเสรีหรือฟรีวิลได้อยู่หรือเปล่าจากผู้แปลนะคะ แต่มนุษย์โลกก็ยังชอบคิดว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่ เช่น ฉันมีทางเลือกที่จะลาออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นต้น แต่เขาก็จะไม่ลาออกหรอก เพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับเงินเดือน หรือฉันมีทางเลือกที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เท่าที่ฉันต้องการ แต่เขาก็จะไม่ย้ายไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการจริงๆหรอก ดังนั้นเขาจึงยังคงอาศัยอยู่ในเมืองที่เขาเกิดต่อไป และก็อยู่ข้างๆบ้านของพ่อแม่ของเขาอีกซะด้วย อันที่จริงแล้วมนุษย์โลกก็เคยมีทางเลือกเสรีอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าพวกเขาเลิกใช้งานมันไปนานแล้วนั่นเอง ดังนั้นในตอนนี้พวกเขาจึงไม่มีมันอีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงเสแสร้งว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่เหมือนเดิมนะ เพียงเพราะว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกเสรีที่จะต้องเลือกทานอะไรก็ได้ในตอนเที่ยงนี้อยู่ และเพราะว่าพวกเขามีมายาการของทางเลือกเสรีอยู่ที่ว่าสามารถเลือกใส่ชุดสีฟ้าหรือชุดสีแดงไปทำงานก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่เลย เพราะว่ามนุษย์โลกไม่มีทางเลือกเสรีเหลืออยู่เลย พวกเขาไม่มีทางเลือกเสรีเหลืออยู่เลยจริงๆ ฉันหวังว่าคำพูดเมื่อสักครู่จะทำให้พวกคุณหลายคนรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างละ เพราะว่าพวกคุณชอบคิดว่าตัวเองยังมีทางเลือกเสรีอยู่ ซึ่งนี่ก็อาจจะช่วยให้พวกคุณรู้สึกเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองได้สูญเสียไปแล้วขึ้นมาบ้างก็ได้ เพราะความจริงคือพวกคุณมี Divine Will อยู่ด้วย ซึ่งก็คือพระประสงค์ของเบื้องบน ซึ่งเรื่องนี้โทเบียสได้เคยพูดเอาไว้หลายปีมาแล้ว และข้อความนี้พวกคุณไม่อยากฟังมันหรอก เพราะเขาบอกว่าความประสงค์ของตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนี้ มันได้ถูกควบคุมโดยพระประสงค์จากเบื้องบนอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือพระประสงค์ของคลื่นของวิญญาณของพวกคุณเอง หรือก็คือท่วงทำนองการร่ายรำของวิญญาณของพวกคุณเองนั่นเอง และนี่แหละคือสาเหตุของเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณละ และนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังยัดเยียดประสบการณ์อันเลวร้ายทั้งหลายมาให้กับพวกคุณอยู่นะ แต่มันหมายถึงในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มีความสำคัญซะยิ่งกว่าการเล่นสนุกของมนุษย์โลก และสำคัญยิ่งกว่าความพยายามอย่างสุดความสามารถของมนุษย์โลก ที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองให้ได้ และที่จะให้ได้รับความพึงพอใจ และที่จะสร้างอัตตาตัวตนของตัวเองขึ้นมา และที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันไม่สำคัญอะไรเลย เพราะว่ายังไงเสียวิญญาณของพวกคุณก็ยังจะมีชีวิตรอดอยู่ดี เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณไม่มีวันตาย แล้วก็พระเยซูก็ไม่ได้ตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณหรอกนะ แต่ที่พวกคุณพากันเศร้าโศกไปแล้วนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว มันเป็นเพราะอีโก้ของพวกคุณเท่านั้นแหละ ที่ทำให้พวกคุณคิดไปว่าพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณ แต่พระเยซูได้มาถึงจุดที่สามารถพูดได้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะทำให้ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉัน มาบรรจบกันแล้ว ณ ที่นี่และบนโลกใบนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่แคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ว่าฉันจะอยู่หรือจะตาย เพราะว่าฉันเบื่อที่จะอยู่ในกรงขังแห่งความเป็นมนุษย์ของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องอยู่ห่างจากตัวตนที่แท้จริงของฉันเต็มทน ฉันเบื่อที่ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉันต้องแยกจากกันเต็มทนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงอยากที่จะกลับไปอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของฉันเองสักที แล้วทันใดนั้นตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของเขากับวิญญาณของเขาก็ผสานรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือการที่สวรรค์และโลกมนุษย์ผสานรวมเข้าด้วยกันนั่นเอง จนในที่สุดแล้วคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคลื่นของมนุษย์โลกก็มาบรรจบกันเสียที แล้วพระเยซูตายบนไม้กางเขนไหม ไม่เลย เพราะว่าเขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งบนไม้กางเขนนั่น และร่างกายเนื้อของเขาก็ไม่มีความหมายใดๆอีกเลย เขารู้ตัวแล้วเมื่อเขาได้มาถึงจุดตัดนั้น แต่อย่างไรก็ตามสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนี้ก็คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในภายหลังหลังจากเวลานั้นตั้งหลายร้อยปีเลยทีเดียว เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการสะกดจิตทางศาสนา โดยใช้คำว่าเขาตายเพื่อล้างบาปให้แก่พวกคุณ แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถมาตายเพื่อล้างบาปให้กับพวกคุณได้ และอีกอย่างหนึ่ง ความหมายดั้งเดิมของสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนั้นก็คือจุดตัดของคลื่นของวิญญาณกับคลื่นของมนุษย์โลกที่มาบรรจบกัน แต่ว่าตอนนี้มันกลับถูกใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด และการควบคุมไปซะแล้ว เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย พระเยซูได้ตื่นรู้ขึ้นมาบนไม้กางเขนนั้น และในช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้ปลดปล่อยร่างกายเนื้อของเขาไป แต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสนุกสนานกับแมรี่ แม็กดาเลน และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันหลายคนด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีกายเนื้อแล้วก็ตาม และลูกๆของพวกเขาก็น่ารักมากซะด้วย ใช่แล้วพวกคุณสามารถที่จะมีเซ็กซ์ได้ด้วย แม้ว่าจะไม่มีกายเนื้อก็ตาม นี่คือความจริงจริงๆ หมายเหตุเรื่องที่ท่านพูดถึงพระเยซูนี้อย่ามาถามผมนะครับว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมข้อความโน้นบอกอย่างนี้ ทำไมข้อความนี้บอกอย่างนี้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จากผู้แปลนะคะ ข้อความจากท่านเซนต์เจอร์เมนนะคะ พี่ฝนขอขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังนะคะ สวัสดีค่ะ